ค่ะแม่แก้วค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แก้วค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะ
ค่ะ
ที่แม่แก้วฝันแม่นบ่คะฝันต่อเนื่องแม่นบ่คะ
อืม
ก็คือแม่แก้วนี่ ให้ความฝันคลิปแรกยังมาแรกมาฝันต่อแม่นบ่
อืม
ค่ะอะคุณแม่ฝันได้จักมื้อล่ะคะ
ฝันคืนก่อนพุ่นน่ะ
ฝันขึ้นก่อนเนาะมื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่9ค่ะ
อืม
ฝันแนวใดคะคุณแม่
ฝันว่ามีรถโดยสารคันบางใหญ่เนาะมาก
ค่ะ
แม่ก็ยืนอยู่หม้องปิ้งไก่เนี่ยในร้านนี่ล่ะ
อืม
ก็มีป้านกแล้วก็ป้าโกยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีผู้หนึงอะจำบ่ได้บาดนี้ <coughs> รถตำรวจก็มาจอดอยู่นั่นว่านำโจรเพิ่นว่า
อืม
<coughs> อันบ่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
อัน นำโจรบัดนี้ โจรก็แล่นมาร้านนี่ล่ะฝันคล้ายๆ คือนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้โจรก็วิ่งมาในลบหลังร้านนี่นะตำรวจก็ยิงมาถือแม่บัดนี้
ค่ะ มาถึงแม่บ่คะ
แม่
อืม
แม่ก็ว่าโอ้แต่ว่า มาถือแขนแบบบาดเจ็บน่ะนะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าเอ้ายิงมาอันก็ยิงบัดนี้ชาวบ้านก็แล่นมาโอ้เลือดมันเต็มแม่เนาะ
อืม
อันบัดนี้ตำรวจมันก็บอกว่าอัน พาไปหาหมอเพิ่นว่าเพิ่นสิพาแม่ไปหาหมอแล้วเพิ่นก็สิให้อิหยังก็ให้ดาวแม่นั่น
ค่ะ
อัน364ดวงเพิ่นว่าจั่งซี้โอ้ยแม่ก็ว่าแม่บ่อยากได้ดอก <laughs> สิมาให้ดาวอีหยัง
ให้ดาว364ดวง
แม่นตำรวจนั่นแหละตำรวจก็3คน
อืม ตำรวจก็3คน
แต่ว่าอันปืนเพิ่นยิงถือแขนแม่นี่มันก็เป็นหูนะ
อืม
มันก็เป็นรอยปืนเนาะมันก็เข้าเลยติบัดนี้ก็พาแม่ไปหาหมอน่ะนะแบบว่า
ค่ะ
เหมือนแบบบาดเจ็บน่ะนะเลือดไหลอยู่
ค่ะ อืม
บัดนี้แม่ก็ไห้เนาะแม่ถือปืนแม่ก็โอ้ยเลือดคือหลายแถมแม่ก็ว่าผู้อันแฟนแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วสินะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็พาแม่ไปอัน เหมือนว่าพาไปโรงพยาบาลพันแผลพันหยังนี่แม่ก็หูเมื่อสินะ
อืม ค่ะ
แม่ก็ฟันสั่นๆ
อืม บัดนี้แนวทาง คุณแม่คิดว่าแนวทางควรสิเป็นตัวใดคะ
แม่บ่ <laughs>
คุณแม่สิให้แนวทาง ตัวเลขที่เขาให้มาเลยแม่นบ่คะ
เขาก็คิดว่าตอนนั้นบ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะให้แต่ว่าเพิ่นสิเสียเพิ่นก็เอาดาวมาให้แม่แบบนั้นเลย
364ดวงบ่คะ ดาวมันเป็นดาวแบบใดคะคุณแม่
มัน ก็เป็นดาวรูปดาวนะรูปดาวแต่ว่ามันเป็นดาวของเพิ่นตำรวจอะแม่
อืม อืมเป็นดาวติดยศนะบ่คะ
ไหม แม่นแต่ว่าแม่ก็จะมาให้เฮ็ดหยังแม่ก็ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาขอโทษที่เพิ่นยิง
อืม
นี่แม่เพิ่นก็จะให้แม่นั่นเพิ่นจะเป็นลูกแม่ในความฝันน่ะนะว่าเพิ่น
อืม
ก็ตำรวจก็บ่เฒ่าได้ยิง
ค่ะ
บัดนี้ แม่ก็เอาที่ละเนาะเพิ่นให้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีดาวมีหยังบัดนี้เพิ่นก็เขียนว่า364นั่นนะ
364ดวง
แม่นแต่ว่าก็เป็นดาวอีหลีมันก็เป็นดาวคือเขาติดเสือนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าอันให้หนูเป็นให้ผมน่ะเป็นลูกแม่ในเด้อหยังสิแบบเขาย้านเฮาเอาเรื่องเขานั่นนะ
อืม ในความฝันเนาะ
แม่น
ค่ะ บาดนี้อายุของคุณแม่นี่
50
50 ปีย่าง51เนาะ
แม่น
50 ปีย่าง51เกิดพ.ศ. 17เด้เนาะถ้าจำบ่ผิดค่ะเพราะว่าเคยมาตามคุณแม่แล้วคลิปแรกเนาะ
แม่ก็บ่ฮู้ว่าจั่งใดคือฝันแนวนะ
บ่แน่อาจสิมาตัวเลขที่เพิ่นให้
เพราะว่าแม่อันเว้าฝันไปแล้วยามคืนก็ฝัน
ค่ะ บ่มาตัวเลขที่เพิ่นให้ก็สิมาอายุเนาะค่ะก็บ่แน่เนาะค่ะเพราะว่า คุณแม่ฝันว่าได้ฮ้องไห้ทั้งสองฝันเลยเนาะค่ะแล้วก็ฝันที่สองก็ฝันว่าเจ้าของนี่บาดเจ็บเนาะค่ะเลือดไหลเนาะค่ะบ่แน่อาจสิมาอายุเนาะค่ะ
เลือดไหลคือถูกยิงเลยบัดนี้
ถ้าบ่ 50 ก็อาจสิเป็น 51 เนาะค่ะ
อันปานกเราก็บอกโอ้ยอันนี้ อันยิงบ่ถูกโจรแล้วก็ว่า <laughs> มายิงถืออันแม่นี่นะ
ยิ่งถือประชาชนเนาะค่ะ
เออ
อ่ะค่ะแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะคลิปที่2นี่ก็ตรงกันกับคลิปแรกเนาะค่ะตัวที่เป็นอายุเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ตรงกันก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดค่ะเอาตัวที่เจ้าของมักเนาะคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีจ้า
ค่ะขอบคุณแม่แก้วหลายๆค่ะที่บ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แก้วค่ะในงวดวันที่16เมษายน2568คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะค่ะแม่แก้วนี่ฝันต่อเนื่องเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันคล้ายๆแบบเก่าเพิ่นว่าแต่ว่ารอบนี้ฝันว่าเจ้าของถูกยิงเพิ่นว่าค่ะฝันว่าตำรวจนี่แล่นไล่โจรมาเพิ่นว่าโจรนี่ไปหลบอยู่หลังร้าน ขายของของแม่แก้วเนาะค่ะแม่แก้วนี่ ปิ้งไก่อยู่ข้างหน้าเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ ตำรวจนี่ยิงโจรมาเนาะค่ะแต่ว่ามาถือแขนแม่แก้วเนาะค่ะมาถือแขนแม่แก้วนี่ บาดเจ็บเนาะค่ะเป็นหูกระสุนบักใหญ่เพิ่นว่าค่ะแต่ว่าหันบ่เสียชีวิตเนาะค่ะเลือดนี่ไหลออกมาจากแขนเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะไหลออกมาแม่แก้วนี่ตกใจเนาะค่ะว่าเจ้าของถูกยิงเพิ่นว่าค่ะตกใจฮ้องไห้เพิ่นว่า ตำรวจก็เลยเข้ามาเว้ามาคุยนำเนาะค่ะว่า ขอโทษขออภัยที่ยิงผิดว่าซั่นยิงผิดโตว่าซั่นบ่ได้ตั้งใจสิชดเชยให้โดยการที่ให้ดาวว่าซั่น จำนวน364ดวงว่าซั่น สิให้ดาวแม่แก้วนี่364ดวงดาวนี่หมายถึงว่าดาวติดยศเนาะค่ะสิเอาดาวนี่มาให้แม่แก้วแม่แก้วก็เลยว่าเจ้าสิเอามาให้ข่อยเฮ็ดหยังว่าซั่น ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาไว้โลดว่าซั่นสิให้เพื่อเป็นการปลอบขวัญเพิ่นว่าค่ะให้แม่แก้วเนาะค่ะ364ดวงหลังจากนั้นเนาะค่ะ ตำรวจนี่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะแม่แก้วเนาะค่ะแม่แก้วนี่ก็เลยรับดาวนำเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า แม่แก้วให้แนวทางมา364เนาะค่ะ เป็นเลขที่ตำรวจบอกเนาะค่ะว่าจำนวนดาวที่ตำรวจให้แม่แก้วนี่คือ364ดวงเนาะค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะอายุของแม่แก้วเนาะค่ะ50อย่าง51เนาะค่ะ50อย่าง51ฝันคือเก่าไข่ๆคลิปแรกเนาะค่ะแต่ว่าเน้น50เนาะค่ะพ.ศ.เกิดของแม่แก้ว17เนาะค่ะเกิดพ.ศ. 17เพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่แก้วในงวดวันที่16เมษายน 68 ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุผู้สุคน มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ